สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับเพจโยปากทะเล เอฟ ซี นะครับเพจนี้นะครับมีแต่ความรู้นะผมวันนี้นะครับผมเอาเหรียญอีกหนึ่งวัดนะครับของเมืองเพชรที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูครับ ดูศิลปะ ดูความคม เรียกว่าหลวงพ่อเยิ้มวัดใหม่บางจากครับรุ่นนี้ครับออกรุ่นแรกพศสองสี่เก้าเก้า แล้วเล่นง่ายครับไม่มีแยกบล็อกมีแค่เก๊กระแท้ครับผมเรียกว่าหน้านุ่มครับหน้านุ่มดูศิลปะในการแกะเห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดมีมิติมากแล้วด้านล่างนะครับหนุมานเชิญธง บอกเลยว่าสายเนี่ยต้องจัดนะครับ ดูแกะบล็อกครับสองสี่เก้าเก้าแกะบล็อกได้ขนาดนี้นี่บอกเลยว่า ไม่ธรรมดาครับผม รุ่นนี้นะครับเกดีมากเกมานานแล้วแล้วเกเยอะมากวันนี้นะครับ เรามีจุดตายใจต่างมาให้ชมกันนะครับผม จำแค่สามจุด จำแค่สามจุดถ้าจำได้นะครับไปเดินสนามซื้อได้เลยครับจุดแรกนะผมตรงนี้ครับจุดแรก จำไว้ครับจุดแรก นี่ เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้นะครับจะมีเส้นวิ่งอยู่หนึ่งเส้นครับผ่านมา เส้นยาวๆชัดๆเห็นไหมครับหนึ่งเส้น แล้วก็ตรงนี้หนึ่งเส้นครับ ตรงนี้หนึ่งเส้น เห็นไหมครับนี่ตรงนี้หนึ่งเส้น อ่าของเก๊นะครับถอดไปไม่ติดเพราะเป็นเส้นที่อยู่ที่ส่วนลึกแล้วก็คมเห็นไหมครับสองเส้นนี้จะต้องชัดติดแบบนี้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ครับ รูเจาะครับรูเจาะ ด้านล่างนะครับจะเป็นวงเดือน รูเจาะด้านล่างจะเป็นวงเดือน แล้วก็ข้างรูเจาะทางซ้ายมือเรา จะเป็นรอยเล็บจิก นี่รอยเล็บจิกรอยเล็บจิกนี้นะครับจะมีมากมีน้อยยังไงก็ต้องมีนะครับนิดนึงก็ต้องมีครับผมถ้าเจอแบบนี้นะครับซื้อได้เลยครับ นี่อย่างอื่นนะครับเหมือนพระแท้ทั่วไปครับ รอยตัดครับ ตัดหยาบๆแล้วหัก เห็นไหมครับรอยตัดตัดหยาบๆแล้วหัก นี่ทั้งสองฝั่ง ตัดหยาบแล้วหักด้านหน้าครับคม โอ้โหหน้าท่านนี่สุดยอดแกะหน้าได้แบบมีมิติสวยงามมากแล้วโดยเฉพาะนะครับยันของท่าน ละเอียดครับผมละเอียด นี่ครับองค์พระนี่บอกเลยว่าสุดยอดลอยมาเหมือนมีพระนั่งอยู่ข้างหน้าเรา นี่ครับแกะบล็อกได้แบบสุดยอดมากนี่นะครับรุ่นนี้ วัดใหม่บางจากครับ นี่โดยเฉพาะหนุมานกับยันนี่ แกะได้ยังไงครับผม สองสี่เก้าเก้าใครคนแกะแล้วแกะได้ยังไงครับนี่ โอเคนะผมศึกษาก่อนสะสมนะครับอย่าซื้อพระเก๊ไว้ให้ลูกหลานนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม